สำหรับในวันนี้ สิ่งสำคัญก็คือการรับตัวคนไทยนะครับนะวันนี้มีคนไทยที่เราประสานความร่วมมือไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของกัมพูชานะครับนะโดยวันนี้ทางกัมพูชาเนี่ยได้มอบหมายให้กับท่านรองผู้ว่าการตรวจคนเข้าเมืองกัมพูชาเนี่ยเดินทางมา ส่งตัวคนไทยทั้งหมดวันนี้มี สี่สิบเก้า คนนะมีผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายผู้หญิง สิบเก้า ผู้ชายอีก สามสิบ นะครับ ก็เรียนว่าจากการที่เรามีการช่วยเหลือคนไทยนะครับนะกลับมาประเทศไทยเนี่ยเรามีการในการช่วยเหลือทั้งหมด หก ครั้งรวมครั้งนี้เป็น เจ็ด ครั้งนะครับทั้งหมดที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมีการช่วยเหลือคนไทยมาแล้วเนี่ยในรอบ หนึ่งเดือนนะครับเต็มๆที่ผ่านมาก่อนปีใหม่เนี่ยจำนวน ห้าร้อยสอง คนนะครับเป็นเหยื่อค้ามนุษย์เนี่ยสองร้อยสิบหก คนนะครับวันนี้ก็ช่วยเหลือเพิ่มอีก สี่สิบเก้า รายนะครับนะวันนี้ก็ต้องกลับเรียนว่า นอกจากมารับตัวเหยื่อแล้วนะครับนะในเรื่องการคัดแยกเหยื่อวันนี้เราดำเนินการ ทันทีเลยนะครับนะแล้วก็นำเหยื่อเข้าควอรันทีนตาม ระเบียบตามกฎระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขนะครับในการคัดกรองโรคต่างๆตามมาตรการแต่สิ่งสำคัญวันนี้ที่ผมได้ประชุมก่อนหน้านี้นะครับก็ได้เดินทางมาประชุมณที่ทำการของ ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนะครับนะก็คือการเร่งรัดสำนวนการสอบสวนนะแล้วก็การขยายผลไปถึงตัวเอเย่นนะครับวันนี้เรามีข้อมูลเครือข่ายเอเย่นทั้งหมดแล้วนะครับนะก็คาดว่าประมาณ อีกวันสักสองสัปดาห์น่าจะขอมัดต่อศาลออกหมายจับ ในเครือข่ายเอเย่นทั้งหมดนะครับที่เป็นเอเย่นในหน้าในฝั่งไทยแล้วก็เอเย่นในหน้าในฝั่งของกัมพูชานะครับก็ในกลับเรียนว่าในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการช่วยเหลือคนนะครับคนไทยกลับมาเป็นสิ่งสำคัญแต่เรื่องการขยายผลในการสืบสวนจับกุมเป็นมาตรการที่เราจะดำเนินการต่อนะเพื่อไม่ให้การลักลอบการหลบหนีออกไปทำงานต่างแดนเป็นลักษณะขบวนการนะครับส่วนเรื่องการลักลอบเข้าประเทศลักลอบหลบหนีออกไปเนี่ยเเป็นเรื่องที่เจ้าที่ของรัฐดำเนินการอยู่แล้วแต่จะต้องไม่ใช่ลักษณะขบวนการหลอกลวงคนไทยไปทำงานในต่างแดนแล้วก็ทำร้ายรังแกคนไทยนะครับนะลักษณะแบบนี้จะต้องไม่ให้เกิดขึ้นโดยเด็ดขาดต่อไปนะฮะ
เห็นว่าในอนาคตท่านทางตำรวจของไทยเราจะไปข้ามไปฝั่งกัมพูชาเพื่อ สืบหาพยานหลักฐานดำเนินคดีกับคนจีน
ครับ ส่วนในในส่วนนี้เรามีการออกหมายจับคนจีนไว้แล้วที่เป็นหัวหน้าขบวนการนะครับเรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าขบวนการเลยนะซึ่งตอนนี้อยู่ทางฝั่งกัมพูชาซึ่งผมก็ได้ประสานในส่วนของหน่วยงานความมั่นคงนะสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของกัมพูชาไว้แล้วนะครับนะเพราะนั้นเราจะนำหมายจับทั้งหมดเนี่ยไปรับตัวผู้ต้องหาโดยนำผู้เสียหายไปชี้ยืนยันแล้วพร้อมทั้ง นำพนักงานสอบสวนไปดูจุดเกิดเหตุด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพื่อจะประกอบสำนวนการสอบสวนให้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ นะก็ขณะนี้เราผมกำลังดูระยะเวลาในการเดินทางไปอยู่นะครับนะผมต้องเรียนว่าในเรื่องลักษณะอาชญากรรมข้ามชาติลักษณะแบบนี้นะการจะปราบปรามให้หมดสิ้นไปเนี่ยจะต้องดำเนินการปราบปรามทั้งในประเทศและต่างประเทศคู่ขนานกันไปถ้าปราบปรามเฉพาะในประเทศ